สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมช่อง เล่าให้ฟังเด้อ คลิปนี้จะมาเล่านิยายวายเรื่องแฟนผมเป็นดารา เรามาฟังกันไปพร้อมๆกันเลยครับ อ้อถ้าชอบช่วยกันกดไลค์ กดปุ่ม Super Thanks กด Subscribe ติดตาม หรือสนับสนุนช่องด้วยการสมัครสมาชิกช่องของเรา ตอนที่ 103 จอเยี่ยมองเธออย่างจนปัญญาพลางหยิบกระดาษทิชชู่ออกมา ยื่นให้เธอแล้วกล่าวอย่างจริงจังและอ่อนโยนว่า พวกเราคบกันแล้ว หลายปีมานี้ ขอบคุณความรักของคุณมากนะครับ ลำบากคุณแล้วหลังจากนี้ก็ไปชอบคนอื่นเถอะนะ ฮือ เมื่อหญิงสาวได้ยินก็ร้องไห้ดังขึ้น ผู้ชายที่ฉันรักเขาเปลี่ยนใจแล้วเป็นผู้ชายเลวไปแล้ว ใช่ ดังนั้นก็อย่ารักเขาอีกเลย ไปหาผู้ชายที่รักเดียวใจเดียว คนที่เขารักตัวเองสักคนเถอะ จากนั้นก็มีความสุขให้ผมเห็น จอเยี่ยยิ้มเบาๆ ฮึ ผู้หญิงคนนั้นส่งเสียงฮึออกมาหันหลังวิ่งไปแต่วิ่งได้ไม่กี่ก้าว ก็หยุดแล้วตะโกนมาทางจอเยี่ยว่า ซูเปอร์สตาร์จอ ฉันไม่สนใจหรอกว่าคุณจะเป็นรักร่วมเพศหรือเปล่า ฉันไม่แคร์แต่คุณต้องมีความสุขนะ หลังจากนี้ฉันจะไม่รักคุณแล้ว แต่ฉันยังชอบคุณอยู่นะ ขอบคุณ ผู้หญิงคนนั้นวิ่งไปไกลแล้วแต่จอเยี่ยยังคงกล่าวขอบคุณคิดถึงคำพูดเมื่อสักครู่ของหญิงสาวคนนั้น เขาล้วงโทรศัพท์ออกมาค้นหาคลิปงานแถลงข่าวของกู้หลานอัน ก็เห็นเขายืนอยู่ตรงหน้าโพเดียม และพูดคำเหล่านั้นออกมาอย่างแน่วแน่ทันใดนั้น อะ รามของเขาก็สงบลงมาก โง่จริงๆเลย เห็นกู้หลานอันถูกไมโครโฟนกระแทกเข้าที่หน้าเจ้าเยี่ย ใช้มือลูบตรงใบหน้าที่ถูกไมค์กระแทกของเขา เผยรอยยิ้มออกมาอย่างอิสระ เจาเยี่ย คุณก็ยิ้มแบบนี้เป็นด้วยเหรือ เห็นเจาเยี่ยยิ้มอย่างสดใสอยู่ตรงนั้น ตู้โม่ที่กำลังเดินเข้าไปหาเขาพูดอย่างหยอกล้อ เจ้าหน้าที่ตู้ คุณมาแล้ว เห็นตู้โม่เดินมาเจาะเยี่ยเก็บมือถือเข้ากระเป๋ากางเกง เขาเก็บรอยยิ้มเล็กน้อยแล้วก็ยิ้มอย่างสุภาพขึ้นเล็กน้อย ผมกำลังจะโทรบอกตำแหน่งที่อยู่ของผมให้คุณรู้พอดี คุณรู้ได้ยังไงว่าผมอยู่ที่นี่ เมื่อครู่ผมบังเอิญเจอเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ร้องไห้จะเป็นจะตายผมก็นึกว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น พอถามเธอเธอก็บอกว่าผู้ชายคนที่เธอชอบไม่ชอบผู้หญิงแล้ว เธอไม่มีโอกาสแล้วผมคิดว่าน่าจะเป็นคุณ ก็เลยเดินตรงมาตามทางแล้วก็เจอคุณ จอเยี่ยพูดพลางเดินไปข้างหน้าด้วยตู้โม่เดินตามไปอย่างช้าๆ กล่าวอย่างหยอกล้อว่า เรื่องที่พวกคุณเปิดเผยความสัมพันธ์กลายเป็นเรื่องใหญ่ไปแล้ว ไม่แน่อาจจะมีคนพยายามฆ่าตัวตายเพราะคุณก็ได้2 วันนี้พวกเราคงงานยุ่งกันแน่ๆเลย ลำบากคุณแล้ว จอเยี่ยมองเขาแล้วพูดออกไปหนึ่งประโยค เมื่อหันกลับมาเขา เก็บรอยยิ้มแล้วก็กล่าวกับตู้โมว่า เจ้าหน้าที่ตู้คุณได้สอบปากคำหลินเซวินหรือยังครับ สอบปากคำเขาเรียบร้อยแล้ว ตู้โม่ล้วงบุหรี่ออกมามวนหนึ่งแล้วคาบมันไว้ เป็นยังไงบ้างครับ จอเย่ถาม เขาไม่พูดอะไรเลย จอเย่ในสถานการณ์แบบนี้ไม่เป็นผลดีต่อเขาเลยสักนิดผมคิดว่า ตอนค่ำผมจะจัดการให้คุณเข้าไปเยี่ยมเขาสักหน่อย ตู้โม่กล่าว ได้ครับ จอเย่ตอบ เขาถอนหายใจคิดว่าหลินเซวินต้องรู้ข้อหาของตัวเองแล้ว อาจจะคิดว่าเขาเป็นคนส่งหลักฐานพวกนั้นไป จอเย่รู้สึกเศร้าใจขึ้นมาทันใด ตู้โม่มองเขาแต่ไม่ได้พูดอะไร เห็นห้องคนไข้ของปี้หรูเยวี่ยแล้ว ตู้โม่เอาบุหรี่ที่คาบไว้โยนลงถังขยะ เห็นจอเย่ยังคงเมื่อลอยอยู่ก็กล่าวกับเขาว่า ถึงแล้ว จอเย่เงยหน้าขึ้นมา เขาชะงักฝีเท้าไปสักครู่ แล้วก็เดินเข้าไป จะเข้ามาอีกทำไม ฉันบอกแล้วว่าฉันไม่หิวไม่อยากกินอะไรทั้งนั้น รู้สึกได้ว่ามีคนเข้ามาในห้องปี้หรูเยวี่ยนึกว่าเป็นพยาบาล เธอหันศีรษะมาตำหนิ แต่พอเห็นว่าเจาเย่ฉับพลันสีหน้าราวกับทั้งยิ้ม และทั้งร้องไห้ออกมาพร้อมกัน เจาเย่มองปี้หรูเยวี่ยผู้ซึ่งผอมแห้ง และซีดเซียวเป็นอย่างยิ่งอารมณ์ทั้งสับสนและซับซ้อน เขาหยอ ดูฝีเท้าลงก็เห็นปี้หรูเยวี่ยวิ่งเข้ามาหาเขา เจาเย่เธอมาแล้ว เธอโตขนาดนี้แล้วเหรอ ปี้หรูเยวี่ยยืนอยู่ตรงหน้าจอเย่ยื่นมือออกไปจับใบหน้าของจอด้วยแววตาอ่อนโยนในที่สุด ก็มีสภาพเหมือนคนเป็นแม่คนบ้างแล้ว มีลักษณะท่าทางอย่างที่จอเย่เคยฝันถึงขึ้นมาบ้างแล้ว จอเย่ตอบแต่กลับไม่รู้สึกสั่นไหวอะไรเลยสักนิด ถ้าหากมันเกิดขึ้นเร็วกว่านี้สักหน่อย แม้ว่าจะเป็นช่วงหลังจากที่เธอขายเขาไปแล้วหลายปี ถ้าเธอเผยสีหน้าแบบนี้กับเขาบ้าง บางทีเขาอาจจะดีใจอย่างเป็นบ้าเป็นหลังไปเลยก็ได้ แต่ว่าตอนนี้มันสายเกินไปแล้ว เขาไม่มีความเพ้อฝันใดๆ ต่อการมีอยู่ที่ไกลโพ้นแบบนี้ของแม่ของเขาอีกต่อไปแล้ว เด็กดี ปี้หรูเยวี่ยเห็นท่าทีที่เขาแสดงต่อเธอแล้ว รู้สึกเศร้าใจขึ้นมาทันใด น้ำตาร่วงผอกหลายปีมานี้สบายดีไหม ดีมาก จอเย่ตอบอย่างเฉยเมย ขอบคุณสำหรับความห่วงใย อย่าทำตัวเหินห่างกับแม่ขนาดนี้ ปี้หรูเยวี่ยสูดลมหายใจเข้าแล้วกอดเขาไว้ จอเย่อย่าทำกับแม่เหมือนแม่เป็นคนนอกแบบนี้สิ แม่สำนึกผิดแล้วตั้งแต่ขายลูกไปแล้ว และหลังจากพ่อของลูกใช้เงินจนเกลี้ยง ทะเลาะตบตีแม่ทุกวันแม่ก็สำนึกผิด แล้วมีลูกเพียงคนเดียวว่าเท่านั้นที่ดีกับแม่ แม่เข้าใจแล้ว จอเยี่ย แม่รู้แล้วแม่ขอโทษลูกสำหรับเรื่องที่แม่เคยทำกับลูกเมื่อก่อนนะ แม่ขอโทษ ลูกยกโทษให้แม่เธออย่าปล่อยให้แม่ต้องมีชีวิตอย่างโดดเดี่ยวคนเดียวนะ จอเยี่ยไม่ได้พูดและไม่ได้มีอาการใดๆ เขาไม่เกลียดเธอแล้ว แต่ไม่สามารถยกโทษให้เธอได้มองคนที่กำลังร้องไห้ฟูมฟาย อยู่ในอ้อมอกอยู่เป็นเวลานานแล้วจอเยี่ยก็กล่าวออกมาว่า ถ้าคุณถูกปล่อยตัวหลังรับโทษแล้วผมจะเลี้ยงดูคุณ เธอยกโทษให้ฉันแล้วเหรือ ปี้หรูเยวี่ยถามเขาอย่างคาดหวัง จอเยี่ยไม่ได้ตอบ เขากล่าวแค่เพียงว่า คุณลุกขึ้นมาคุยกันก่อนเถอะผมมีเรื่องอยากจะถามคุณหน่อย ได้ ปี้หรูเยวี่ยปล่อยเขาแล้วกล่าวว่า จอเยี่ยลูกเป็นคนดีจริงๆพูดจบก็ดึงจอเยี่ยไปที่ข้างเตียงแล้วกล่าวว่า รีบนั่งสิ จะถามอะไรแม่ ลูกถามมาได้เลย จอเยี่ยมองตู้โม่แวบหนึ่ง ตู้โม่กล่าวกับเขาว่า คุณถามก็เหมือนกัน จอเยี่ยพยักหน้าแล้วก็ถามตรงเข้าประเด็นเลยว่า ผมอยากรู้ว่า หลินเซวีนเป็นคนผลักคุณลงไปใช่หรือเปล่า เธอถามเรื่องนี้ทำไม ดวงตาปี้หรูเยวี่ยส่องประกาย ผมอยากรู้ จอเยี่ยไม่ได้พูดเรื่องหลินเซวินเข้าคุกแต่ปี้หรูเยวี่ยกลับเดาออก หลินเซ วิยนเข้าคุกแล้วใช่หรือเปล่า ไม่งั้นพวกเธอคงจะไม่มาถามเรื่องนี้ให้กระจ่างหรอก ต้องใช่แน่ๆไม่ จอเยี่ยอยากปฏิเสธแต่ปี้หรูเยวี่ยกลับหัวเราะออกมาเสียงดัง ฮ่าฮ่าหลินเซวินเข้าคุกแล้ว สมน้ำหน้า เขาสมควรเข้าคุกแล้ว เห็นเธอเป็นแบบนี้ จอเยี่ยถอนหายใจปี้หรูเยวี่ยได้ยินแล้วก็เก็บเสียงหัวเราะแล้วกล่าวว่า จอเยี่ยเธออย่าถือสาเลย ฉันแค่ดีใจมากเกินไปหน่อย ไอ้ฆาตกรคนนี้สมน้ำหน้ามัน ฆาตกร จอเยี่ยใคร่ครวญคำคำนี้ หลินเซวีนเป็นคนผลักคุณลงไปจริงๆ หรือ ใช่ ไม่ใช่เขาแล้วจะเป็นใครได้อีก ก็เขานี่แหละนี่เป็นคนผลักฉันลงไป ปี้หรูเยวี่ยกล่าวด้วยดวงตาดุร้าย ทำไมเขาต้องผลักคุณลงไปด้วย จอเยี่ยขมวดคิ้วแน่น เพราะว่าฉันอยากจะมาหาเธอ ปี้หรูเยวี่ยตอบ แต่เขาไม่ยอมให้ฉันเจอเธอ คุณอยากจะมาหาผมทำไม จอเยี่ยถาม ฉัน ปี้หรูเยวี่ยอึกอักอัก คุณมาหาผมทำไม จอเยี่ยไล่ถามด้วยน้ำเสียงเย็นชา ฉันพูดไปแล้วเธออย่าโกรธนะ ปี้หรูเยวี่ยถามอย่างเชิง ไม่โกรธ จอเยี่ยตอบ ฉันเห็นเธอใช้ชีวิตอย่างทุกข์ยากเกินไป ก็เลยอยากมาหาเธอแล้วพาเธอไปตายพร้อมกับฉัน พูดถึงตรงนี้ปี้หรูเยวี่ยก็รู้สึกตื่นตระหนกขึ้นมา พลางคว้ามือของอเจาะเยี่ยไว้แล้วกล่าวว่า เจาะเยี่ย แม่รู้ว่าหลายปีมานี้ลูกมีชีวิตที่ลำบากมาก ตอนนี้คุณกำลังฟังนิยายวาย ช่องเล่าให้ฟังเด้อ แม่สงสารลูกแม่จึงแหกคุกออกมา อยากช่วยให้ลูกหลุดพ้น แต่กลับถูกหลินเซวินสังเกตเห็นเข้าเขาอ้างว่า จะพาแม่ไปหาลูกแล้วหลอกพาแม่ขึ้นไปบนเขา แล้วก็ผลักแม่ลงไปไอ้เดรัจฉานคนนี้ ถ้าไม่ใช่เพราะเขา ตอนนี้พวกเราก็ไม่ต้องใช้ชีวิตอย่างทุกข์ยากอยู่แบบนี้หรอก ปี้หรูเยวี่ยพูดพลางขยับมือไปด้วย เธอบีบมือของจ่อเยี่ยแน่นแล้วกล่าวว่า แต่ก็ยังมีหนทางอยู่นะจ่อเยี่ย พวกเรายังสามารถไปตายตอนนี้ได้พวกเรายังสามารถพ้นทุกข์ได้ ผมไม่ได้อยากตายและผมก็หวังว่าคุณจะมีชีวิตที่ดีด้วย ตอนนี้ชีวิตของผมดีมากไม่ลำบาก หรือทุกข์ยากเลยแม้แต่นิดเดียว จอเยี่ยกล่าวอย่างสงบ ลูกโกหก ลูกจะไม่ลำบากได้ยังไง การที่เป็นแบบนี้ของลูกจะไม่ลำบากหรือทุกข์ยากได้ยังไง ปี้หรูเยวี่ยจ้องเขา อย่าพูดโกหกกับแม่สิลูก ผมพูดความจริง จอเยี่ยตอบ ความจริงอะไร เธอกำลังพูดโกหก การเป็นแบบคนอย่างเธอที่พ่อไม่เคยนับญาติด้วยแม่ก็ไม่เคยรัก ถูกแม่เลี้ยงขายทิ้ง แถมยังถูกลุงส่งไปเป็นขอทาน ไม่มีทางใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้หรอก คนอย่างฉันยังไม่มีความสุขเลย เธอก็ไม่มีทางมีความสุขแน่นอน ไม่มีทางและก็ไม่สามารถด้วย เห็นได้ชัดว่าปี้หรูเย วี่ฟังเจาะเยี่ยไม่เข้าหัวเลยพูดทวน แต่คำพูดที่แทบจะเหมือนกับที่เพิ่งพูดไปเมื่อสักครู่ ออกแรงดึงแขนเสื้อของเจาะเยี่ยแล้วกล่าวว่า ไปไปตายกับฉัน ตายแล้วเธอก็จะหลุดพ้น ไป ตู้โมเห็นแบบนั้นกำลังจะเข้าไปดึงปี้หรูเยวี่ยออก แต่ปรากฏว่าเห็นเจาะเยี่ยสะบัดเธอออกในทีเดียว ยากมากที่จะเห็นเขาโกรธพุ่งขึ้นฟ้า แบบนี้ ผมไม่ได้รู้สึกอยากตายเลยแม้แต่นิดเดียวคุณปล่อยผมไปได้ไหม พวกคุณจะทรมานผมไปจนถึงเมื่อไหร่ ผมไม่ขอให้พวกคุณทำตัวเหมือนคนเป็นพ่อเป็นแม่เลย แต่อย่าทำให้ผมรู้สึกผิดหวังในตัวพวกคุณอีกจะได้หรือเปล่า ผิดหวัง จอเย่เธอรู้สึกผิดหวังในตัวฉันเหรอ ฉันขอโทษเธอไปแล้วไม่ใช่หรือไง เธอยกโทษให้ฉันไปแล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมยังรู้สึกผิดหวังอยู่อีก จอเย่นี่เธอกำลังโกหกฉันอย่างนั้นเหรอ พูดอยู่ดีๆจู่ๆ ปี้หรูเยวี่ยก็กรีดร้องเสียงดังออกมา พวกแกทุกคนหลอกฉัน เขาบอกว่าเขารักฉัน จะทำดีกับฉัน เขาหลอกฉัน เธอบอกว่าเธอยกโทษให้ฉันแล้ว แต่เธอก็หลอกฉัน พวกแกหลอกฉันหมด สมควรตายทุกคน ไปตายซะ พูดจบก็เงื้อมือออกไปบีบลำคอของจอเยี่ยตู้โม่มือไวตะไวก็เลยตีเธอสลบแล้ว อุ้มเธอไปบนเตียงแล้ว เดินกลับไปหาจอเยี่ยเห็นจอเยี่ยดูสงบเป็นอย่างมาก ตู้โม่ถามเขาว่า ไม่เป็นไรใช่ไหมจอเยี่ย ไม่เป็นไร จอเยี่ยเผยรอยยิ้มที่เบามากให้เขา คุณอย่าใส่ใจเลย แม่ของคุณอาจจะยังมีปัญหาทางจิตอยู่บ้าง ตู้โม่พูดปลอบใจคนไม่เป็นก็เลยพูดความจริงออกไป ขอบคุณมากครับเจ้าหน้าที่ตู้ จอเยี่ยมองปี้หรูเยวี่ยแวบหนึ่งถอนหายใจแล้ว นิ่งเงียบอยู่นาน หลังจากนั้นก็กล่าวว่า เจ้าหน้าที่ตู้คำพูดของแม่ผมเมื่อสักครู่ จะถูกบันทึกไว้ในคดีไหมครับ ไม่ถูก ในเมื่อสภาพจิตใจของเธอมีปัญหาคำให้การของเธอก็เชื่อถือไม่ได้อยู่แล้ว เพียงแต่อาจจะต้องนำมาใช้อ้างอิง ตู้โม่พูดอยู่ดีๆ ฉับพลันน้ำเสียงก็เปลี่ยนไป เพียงแต่มันก็จะสอดคล้องว่าถ้าเธออยู่ในสภาพแบบนี้ การจะถอนฟ้องก็เป็นไปไม่ได้เหมือนกันหนึ่งคือคำให้การไม่น่าเชื่อถือสองฉันคิดว่า สภาพของเธอในตอนนี้ไม่มีทางยอมถอนฟ้องแน่นอน จอเย่เห็นด้วย แต่คุณก็ไม่ต้องผิดหวังไปหรอกนะ ตามที่หมอบอกผม เขาบอกว่าปี้หรูเยวี่ยสภาพจิตใจดีขึ้นแล้ว ต่อหน้าเขาปี้หรูเยวี่ยแสดงออกเหมือนกับคนปกติไม่มีอะไรผิดแปลกเลย ไม่เพียงแค่เขาเท่านั้น ต่อหน้าคนอื่นๆ ก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน จากตรงนี้ก็จะเห็นว่าเมื่อกี้ที่เธอแสดงออกแบบนั้น หน อาจจะเป็นเพราะว่าเธอเห็นคุณแล้วก็เห็นท่าที ที่คุณแสดงต่อเธอเธอก็เลยถูกกระตุ้นให้เป็นแบบนี้ ตู้โม่พิจารณาแล้วกล่าวแนะนำเขาว่า จอเยี่ยถ้างั้น เดี๋ยวตอนปี้หรูเยวี่ยตื่นขึ้นมาอีกครั้ง คุณก็เออกับเธอไปก่อน จากนั้นค่อยๆถามเธออีกครั้งว่าเธอถูกหลินเซวีนผลักลงไปจริงหรือเปล่าถ้าหากเธอยังคงตอบเหมือนเดิม คุณก็ปล่อยให้เธอเล่าสถานการณ์ในตอนนั้น ให้ฟังจากนั้นทางเราจะรีบไปตรวจสอบ ได้ครับ จอเยี่ยพยักหน้า พักผ่อนกันสักครู่เถอะ น่าจะอีกสักพักอยู่กว่าปี้หรูเยวี่ยจะตื่น ตู้โม่แนะนำเจ้าหน้าที่ตู้คุณพักก่อนเถอะ ผมจะออกไปโทรศัพท์สักครู่ จอเยี่ยกล่าว ไปเถอะ ตู้โม่เห็นเขาออกไปแล้วก็หันหลังเดินไปนั่งบนโซฟาล้วงสมุดบันทึกออกมาและบันทึกคำพูด และสภาพอาการของปี้หรูเยวี่ยเมื่อสักครู่ลงไป หลังจากที่ออกจากห้องของปี้หรูเยวี่ยแล้ว เขาหาสถานที่คนน้อยๆใกล้หน้าต่างได้ที่หนึ่ง จอเยี่ยมองออกไปนอกหน้าต่างอยู่เป็นเวลานาน แต่กลับเหมือนไม่ได้มองไปที่ไหนเลยผ่านไปเป็นเวลานาน ค่อยถอนสายตากลับมาแล้วล้วงโทรศัพท์ออกมาโทรหากู้หลานอัน กู้หลานอันที่เพิ่งหาบ้านของหยางเวยเจอกำลังเตรียมจะกดกริ่งประตูบ้านก็ได้ยินสียองโทรศัพท์ดังขึ้นมา เขาจึงดึงมือกลับและเดินไปรับโทรศัพท์อีกด้าน จอเยี่ยมีอะไรหรือเปล่า ไม่มี ก็แค่คิดถึงนายขึ้นมา มีเรื่องอยากจะพูดกับเขามากมาย แต่สุดท้ายจอเยี่ยก็พูดออกมาธรรมดา ประโยคหนึ่ง แล้วถามเขาว่า นายอยู่ไหน ฉันอยู่ที่บริษัท ยุ่งไหม จอเย่ถามอีก ก็ไม่เท่าไหร่ กู้หลานอันหัวเราะ เจอแม่นายหรือยัง เจอแล้ว แต่ยังไม่ได้พูดอะไร เธอก็ตื่นตระหนกจนสลบไปแล้ว แล้วเธอทำอะไรให้นายเจ็บตัวหรือเปล่า กู้หลานอันถามด้วยความกังวลก่อนแล้วค่อยกล่าวปลอบใจเขาว่า นายอย่ากังวลไปเลย ไม่มี หลานอัน เธอบอกว่าเธอสำนึกผิดแล้ว จอเย่ก้มมองรองเท้าตัวเอง ฉันควรจะมีความสุขแต่ฉันกลับไม่รู้สึกอะไรเลย บางทีอาจจะเป็นเพราะว่าฉันผิดหวังมาหลายครั้งมากเกินไป บางทีฉันอาจจะชินกับการอยู่คนเดียว แล้วก็ได้ดังนั้นจะตัวคนเดียวอีกก็คงไม่เป็นไรแล้ว เหลวไหล นายจะตัวคนเดียวได้ยังไง ฉันล่ะ นายเอาฉันไปไว้ไหนแล้ว กู้หลานอันบ่นเขาเสียงเบารู้สึกปวดใจเป็นอย่างมาก เทียบกับเจาะเย่แล้ว เขามีความสุขมากเกินไปจริงๆ นายจะมีฉันอยู่ด้วยตลอดไปเลยไม่ใช่เหรอ ใช่ ฉันจะมีนายอยู่ด้วยตลอดไป เจาะเย่หัวเราะอย่างสดใสพลางถอนหายใจแล้วกล่าวว่า นายไปทำงานต่อเถิด ทำงานเสร็จแล้วฉันจะไปหานาย ฉันมีเรื่องจะพูดกับนาย จบกันไปอีกแล้วสำหรับตอนนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม ให้กำลังใจในการทำตอนต่อไปด้วยนะครับ